ทุกคน วันนี้นะคะคิมจะกำลังจะออกไปส่งของนะคะ นั่นก็คือเป็นของสะสมนะคะจาก Bodyslam นะคะ ซึ่งเป็นแก้วเก็บอุณหภูมินะคะ ของสะสมชิ้นนี้หายากมากแล้วนะคะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมินะคะ ซึ่งมีสัญลักษณ์ของอัลบั้มครามนะคะ ซึ่งเป็นนกกระจอกนะคะ วันนี้ก็ได้มี FC นะคะของ Bodyslam เนี่ย CF ไปแล้วนะคะ แล้วก็คิมกำลังจะออกไปส่งของนะคะ แล้วก็แก้วใบนี้อยู่กับคิมมาหลายปีมาก รักมากนะคะ แต่วันนี้นะคะก็ต้องส่งเขานะคะออกไปสู่เจ้าของที่แท้จริงนะคะ ก็เลยอยากอัดวิดีโอไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ของทุกชิ้นที่คิมสะสมก็รักทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ของชิ้นนี้นะคะ ส่งไปถึงมือเจ้าของอย่างปลอดภัย แล้วก็สินค้าชิ้นนี้นะคะ ของชิ้นนี้นะคะ ก็ออกไปสร้างประโยชน์ให้เกิดประโยชน์โพดผลอันสูงสุดกับเจ้าของคนใหม่นะคะ รักนะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ